ส่วนแนวต้านที่คาดการณ์ว่าพอจะเป็นไปได้นะครับ เร็วๆนี้เนี่ยนะครับประมาณ สองพันหกร้อยห้าสิบ ถ้าตลาดดีหน่อยอาจจะถึงประมาณเกือบๆ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ ซึ่งจะเป็นราคาประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ก็สำหรับใครที่ติดดอยราคาบริเวณนั้นนะครับ ก็จะได้ลุ้นออกก่อน เราค่อยกลับซื้อใหม่ก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับเงินบาทครับ ถ้าเงินบาทหยุดแข็งชั่วคราว แค่หยุดแข็งนะครับ แค่หยุดแข็งชั่วคราวไม่ต้องอ่อนก็ได้ แค่หยุดแข็งชั่วคราวเนี่ยราคาอาจจะมาถึงเร็วกว่าที่คาดพอนก็คืออันนี้น่าจะเป็นสำหรับเขาเรียกว่าปรับพอร์ตนะ ก็คือใครติดดอยอยู่ก่อนหน้านี้นะ ตอนนั้นเงินบาทมันยังดีกว่านี้ใช่ไหมครับ ก็น่าจะได้ออกเพื่อปรับ position กันใหม่ ส่วนตอนนี้ก็ถือไปก่อนได้ครับ ยังถือไปได้ อมไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยปล่อยทีเดียวก็ได้ แต่ถ้าถามถึงแนวโน้มระยะยาวก็ยังขึ้นต่อไปได้แพงกว่านี้นะครับ เพราะนี้ก็ลองชั่งน้ำหนักดูแล้วกันครับว่าตรงส่วนไหนที่ต้นทุนไม่ดีเราอาจจะปรับต้นทุนนั้นก่อน มีสูงขายไปก่อนแล้วค่อยปรับต้นทุนต่ำกว่านี้ แล้วค่อยถืออย่างมั่นใจอีกทีก็ได้